เหมือนเดิม มาหน้าเหมือนเดิม คนคนเดียว มาคนเดียวอยู่คนเดียวกินคนเดียว จากสักพัก ฉันก็ไปหันมามอง ถึงเธอ จะใส่ทอง เส้นโตโตโซรถไฟ สักวันเถิดนะ แหมบ่ได้มาโดนเนาะ บ่ได้มาตั้งเกือบอาทิตย์ หมอดก็จะเป็นขึ้นมื้อนี้มาสีดยาหน้าเขา สีดยาให้เดียวดอกว่าบ่กล้าสีดหลาย คันสีดหลายเป็นแนวใหม่ ก็สีดซ้ำนี่ก็ส่งคิวอยู่ อ่ะ สีดให้เดียวมียาให้เดียว บ้านน้อยหลังนี้ วันว่างวันหยุดพักผ่อนหย่อนกายหย่อนใจ ก็ได้มีโอกาสมา เล่นไร่เล่นนาตามปกติวิถีชีวิตของคน ชาวนาเพิ่นแหละ <laughs> เพิ่ง เอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปซั่นล่ะ ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงกบเสียงเขียดอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ปีนี้คือบวมแท้เนาะปีนี้เนาะ ปีนี้อยากบวมแน่ปีนี้ บวมแล้วก็ส่ง อืดจักหน่อยอยู่ บวมยาบ่เหรอมันคือบวมแท้ ให้หน้าสาโทก็โอ้จะมันงามหลายปีนี้ดีครับ งามคักงามเนี่ย เขียวสะอมสุ่มสวัย พูดแล้วย่ำ ย่ำไปเอ็น ย่ำไปเอ็น พูดแล้วเกี่ยวพูดแล้วที่รู้จักว่าได้หลายได้หน่อยแต่ช่วงนี้งามพ้นพูดแล้วเขา งามคักงามเนี่ยอีพ่ออีแม่แม่ป้าผู้ลุงโอ้สะอ่อนซ่อนหลาย จากเฮ็ดนาปีแรก แล้วมื้อนี้บรรยากาศร้อนจักหน่อย แต่มันก็ยังไคกว่า อยู่ในบ้านคันร้อนๆแบบอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้มันก็ รู้สึกว่ามัน เย็นสบายดีอยู่ อีกบ่นานจนเกินรอครับท่านโดน ก็จะได้เห็นผลผลิตอีกบ่กี่เดือนดอก หลังจากนั้นก็จะมาเบิ่งกันว่ามันจะได้หลายได้น้อยปีนี้ แต่ว่าเว้าพื้นเขานี่โอ้งาม มาฉีดยามื้อนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าหญ้าหลายหลายไร่หนึ่งมีไร่หนึ่งล่ะหลายคักหลายแน่ หลายแบบบ่มีทีบเอาบ่มีทีบอยู่ โอ้บวมต้นเนาะปีนี้เนาะ บวมยาบ่ครับ มันเฒ่าเด้มัน ว่าว่ามันเฒ่าเด้ มันก็ไปตามนั่นล่ะ ขึ้นไปขึ้นมานี่ เฮ็ดจั่งใดหาเกณฑ์ทหารติดปีหน้าสิบ่ได้ไปรับใช้ชาติซะ <laughs> คันคันเกณฑ์ทหารบ่ติดว่าจะไปก็สิไปบวชตัวเนาะ โอ้นี่ก็เว้าไปทั่วเนาะ <laughs> อ่ะนะครับพี่น้อง วันนี้ก็มาให้มาหน้าตามปกติ วันหยุดพักผ่อนหย่อนกายหย่อนใจ โอ้อยากบวมแน่แล้ว ข้างกับสีหยดโจดตัวละเนาะปีนี้เนาะ ตกมาปีใดก็ได้อะ ฝากติดตามนี่ก็แล้วกันครับ วิถีชีวิตของคนอีสานเฮา ฝากไว้แน่ช่องทิดเหน่ครับนะครับเนาะช่วงนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ